สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จี๊ดจ๊าดจะมาสอนแอโรบิกท่าพื้นฐานนะคะ วันนี้จะสอนท่าแมมโบ้ชาชาชานะคะ จะมีทั้งหมดสี่ท่าเหมือนเดิมนะคะ ท่าแรกนะคะ เราจะเริ่มจากด้านขวาก่อนให้แมมโบ้ชาชาชาแล้วขาซ้ายตามแมมโบ้แล้วชาชาชานะคะ ท่าที่สองทำแมมโบ้ชาชาชาด้านขวาแล้ว วางขาซ้ายชาชาชาท่าที่สามให้ทำด้านข้าง วางขาขวาไปด้านข้างแมมโบ้ชาชาชาแล้ววางแมมโบ้ซ้ายด้านข้างชาชาชาท่าที่สี่ให้ทำแมมโบ้ชาชาชาแล้วหันหน้าไปด้านหลังแล้ววางขาซ้ายแล้วชาชาชากลับมาด้านหน้านะคะ สมาชิกลองมาทำตามนะคะท่าง่ายๆช้าๆนะคะท่าแรกนะคะ เริ่มขาซ้ายก่อน ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อีกรอบหนึ่งค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ท่าที่สองนะคะ ให้วางแมมโบ้ชาชาชาขาขวาด้านหน้า และชาชาชาวางขาซ้ายหลังนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด รอบสุดท้ายค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ทีนี้เอาท่าที่หนึ่งและท่าที่สองมารวมกันนะคะ ช้าๆ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และสอง อีกรอบนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ทีนี้สมาชิกลองใส่แขนดูนะคะ เพื่อความสวยงามและความสนุกสนานนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ส สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสอง ทีนี้มาแปดที่สามกันนะคะ ให้วางขาขวาไปด้านข้างช้าๆๆแล้ววางขาซ้ายไปด้านข้างช้าๆๆนะคะ ช้าๆห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ทีนี้แปดที่สี่ แปดสุดท้ายนะคะ ให้วางขาขวาไปด้านหน้า แล้วช้าช้าช้าหันหลัง วางขาซ้าย ไปด้านหลังนะคะ หันหน้าไปด้านหลังนะคะ แล้วช้าช้าช้ากลับมาด้านหน้าค่ะ ช้าๆ ลองทำตามดูนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด รอบสุดท้ายค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ทีนี้เอาท่าที่สามและท่าที่สี่รวมกันดูนะคะ ช้าๆ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และสาม หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และสี่ อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ทีนี้ลองใส่แขนเพื่อความสวยงามและความสนุกเหมือนเดิมนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ทีนี้สมาชิกลองเอา แปดที่หนึ่งแปดที่สองแปดที่สามแปดที่สี่รวมกันนะคะช้าๆก่อนเข้าเพลงลองเต้นดูนะคะอ่ะท่าดิบก่อนช้าๆสี่ท่ารวมกันห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและหนึ่ง หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสอง หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสาม หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสี่ อีกรอบค่ะห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและหนึ่ง หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสอง หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสาม หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสี่ทีนี้สมาชิกลองใส่แขนดูนะคะห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสอง หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสาม หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสี่ อีกรอบค่ะห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสาม หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสี่ อีกรอบค่ะสุดท้ายนะคะห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและหนึ่ง หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสอง หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสาม หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและสี่ ทีนี้สมาชิกลองมาเข้าเพลงสนุกสนุกดีนะ มาลองเต้นเข้ากับจังหวะเพลงสนุกสนุกลองดูนะคะ สักครู่เดี๋ยวหาเพลงแป๊บ
รักกันไหม รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ ก็รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนองรักรักกันมาหัวใจมันอยากจะตีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ ฉันคนนี้ไม่มีมันเขาคนนั้น และเขาคนนั้นไม่มีมันฉันคนนี้ เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มี ไอ้ฉันคนนี้ก็มีเพียงตัวกับเงา รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้น เธอรักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา แต่รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา ถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดูฉันชวนมากัดก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่น เลี่ยมทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ ก็รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักรักกันมาหัวใจมันอยากจะตีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้น เธอรักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา แต่รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา ถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดูฉันชวนมากัดก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่นเลี่ยมทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ ก็รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักรักกันมาหัวใจมันอยากจะตีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ ฉันชวนมากัดก้อนเกลือไม่ มีวันเบื่อ
เป็นไงคะสมาชิกสนุกสนานไหมไหมคะ ถ้าไม่ยากนะคะ จี๊ดจะสอน สี่ หนึ่งท่านะคะ แต่ว่าเราจะเล่นเป็นสี่ทิศนะคะ ให้สมาชิกไปลองเต้นที่บ้านดูนะคะ เต้นง่ายๆช้าๆ ให้เข้ากับจังหวะเพลงนะคะ เพลงไหนก็ได้ที่สมาชิกเลือกมาแล้วแบบรู้สึกสนุกสนานนะคะ เต้นกันนะคะ ช่วงนี้ก็เต้นกันอยู่ที่บ้านก่อนให้สถานการณ์ดีขึ้น แล้วเราค่อยออกไปเต้นกับเพื่อนๆข้างนอกนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้จี๊ดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ